เฮ้ยเธอ มีร้าน Robux ดีๆ แนะนำบ้างไหมอะ
นี่เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม ไม่ว่าจะเป็นระบบกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี พี Server ก็มีหมดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass กับเพจ All Star และยังมีบริการรับฟาร์มอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
หูยโคตรคุ้ม อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะเด็กๆ
อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมเล่นในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมใน map Two piece นะครับผมทุกคนแล้ววันนี้นะครับทุกคนนะผมก็จะมาทดสอบสังคมนะทุกคนนะเออโดยการแปลงเป็นแอดมินนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเออแบบคนเขาจะมีปฏิกิริยากันยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะผลไปแจกได้เลยนะแบบเออทำเป็นผลไปให้ทำเหมือนเสกผลโอเคทุกคนก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันเลยนะคลิปนี้ขอ หนึ่งพัน ไลค์นะทุกคนช่วยกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ด้วยนะครับโอเคทุกคนก็ไปชมกันเลยทุกคนโอเคครับไปกันเลยโอเคนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมต้องสุ่มผลก่อนเว้ยทุกคนเพื่อความเนียนนะฮะคือแบบว่าเขาขอผลอะไรมาเราก็ต้องมีทุกผลนะเออเราก็ต้องแบบยังไงดีอะต้องสุ่มไปให้มันได้หลายๆผลก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวพอได้ผลลุงครบสักประมาณสี่ผลทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเอาไปแจกนะครับผมเออเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าคนในเซิร์ฟเขาจะว่ายังไงนะทุกคนแล้วก็เริ่มสุ่มผลไปเรื่อยๆก่อนนะครับทุกคนโอเคผมขออนุญาตสุ่มผลก่อนนะครับผมโอเคตัดคลิปไปตอนสุ่มเสร็จครับผมโอเคทุกคนหลังจากผมสุ่มมาสักพักหนึ่งนะครับก็คือว่าผมเนี่ยนะฮะไม่ได้ผลสายลุงเลยนะฮะได้อันเดียวนะทุกคนนั่นคือผลกุละนะโอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็จะไปแจกโอเปละกันเพราะส่วนมากคนนี่อยากจะได้โอเปกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแต่ผมก็มีอยู่สองผลเนาะผมก็จะทำแบบว่าไปทำนองแบบเออเนี่ยผมเป็นแอดมินนะผมสามารถเสกผลออกมาให้ได้นะฮะแต่ผมก็จะแบบอ้างไปทำนองแบบว่ามีข้อจำกัดนะทุกคนนะในการแจกนะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็มาเลยนะครับผมโอเค อ่าคนแรกคนนี้นะครับผมนายนี่แกล้งพิมพ์ก่อนนะครับนายเราเป็นแอดมิน <laughs> เราเป็นนี่เราเป็นแอดมิน <laughs> แกล้งนะแกล้งเขานะผมนี่โชว์เคียวนี่ยังไงยังไงเราเป็นแอดมินเนี่ยนายดูนี่นายดูนายดูนายดูเป็นไงเชื่อยังเชื่อยังมีใครเอาผลอะไรไหมนี่เอ้ยมีมีใครเอาผลโอเปะไหม มีใครเอาผลโอเปะ ไหมนะฮะผมว่าไม่ค่อยมีใครเชื่อนะถ้าแบบไปประกาศอะไรอย่างนี้นะครับผมว่าค่อนข้างที่จะเชื่อน้อยเอ้ยแต่มีคนพิมพ์แล้วนะทุกคนเออขอผลหน่อยงับนี่นะครับนี่เรา โอ้ <laughs> โหเต็มเลยขอแบบ <laughs> บีทีบีหรอไม่ใช่ ไม่ใช่น้องผมผมผมแอดอาซิมผมแอดอาซิมแอดอาซิมเนี่ยอ้างก่อนผมแอดอาซิม <laughs> ผมแอดอาซิมน่าจะการแต่งตัวเหมือนไม่ใช่มั่วนะครับเรานายผลโอเปไหมอะเอาไหมครับเอาไปเลยเอาไปเลยนายเอาไปเลยผมผมเป็นแอดมินครับเออเดี๋ยวเรานะครับจะไปเกาะน้ำแข็งนะครับตามที่เขานะได้พิมพ์กันมานะทุกคนนะเออคือแบบยังมีคนรู้จักผมอีกเหรอวะแม่งโอ้จะแกล้งคนก็ไม่ได้แกล้งเลยเอ้ยจะตกน้ำจะตกน้ำโอ้ my god นาย นะครับนี่เป็นไงเคียวไงขู่ชักขู่ชักขู่นะครับชักขู่เอออ่าผมเป็นแอดเออใครครับ <laughs> ผมแอดนี่บอกตัวผมแอดมิน อ่าผมแอดมิน ทุกคนมันจะมีคนเชื่อจริงเหรอวะเออ เอฟ ซี อะไรผมไม่ใช่ผมไม่ เอฟ ซี ผมไม่ เอฟ ซี อะไรผมไม่ใช่ Diw tv ผมคือแอดอาซิม ดีครับเอาผลไหมนายเอาผลไหมเอาผลเป้าเอาผลเป้าไม่ได้ไม่ได้ทำน้องเอ้ยเออมีคนรู้จักผมด้วยวะเอาไหมเอาไหมเอาไหมครับผมว่าน่าจะเอาแหละผมก็ทิ้งให้เขาก่อนนะฮะอ่าผลโอเปะนะครับของดีเรดิโอติดตามอยู่ <laughs> พี่ไม่ใช่ตัวจริงน้องผมแอดอาซิมผมแอดอาซิมนะผมไม่ใช่ Diw tv ผมแอดอาซิมเออ <laughs> ไม่มีใครเชื่อเลยเหรอวะเอออะไรวะเออผมไม่ได้รับแอดนะครับน้องแอดมินไม่รับแอดใครครับทุกทีโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราลองไปปั่นคนนะฮะเออว่ะเขาอยู่ก่อนไหนกันเขาอยู่ก่อนไหนกันเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับเดี๋ยวผมเราไปจะอวดพลังเคียวนะโอเคเขาอยู่ก่อนไหนกันฮะนี่อยู่ก่อนไหนกันทุกคนอยู่ก่อนไหนกันนะครับอ่าดูดิจะมีคนในนี้หรือเปล่านะครับจะมีคนบอกหรือเปล่าผมเราจะลองไปหาเขานะฮะ ก่อนแรกก่อนแรกเหรอเนี่ยผมก็อยู่ก่อนแรกนายอยู่ไหนวะนายอยู่ไหนอะ ไม่เห็นเลยนายอยู่ไหนวะ นี่เหรอไหนอยู่ซิอยู่ก่อนแรกคนไหนวะไม่รู้ว่าแปลงเป็นผลผมว่าดูคนไหนครับเฮ้ยเดี๋ยวเราลองบินไปก่อนแบบว่าพวกนั้นดูนะฮะว่าจะมีคนหรือเปล่านะฮะเฮ้ยแม่งโคตรปั่นเลยทุกคนครับคือแบบพี่เขามาแจกผลเหรอ <laughs> ใช่ครับผมคือแอดอาซิมผมมาแจกผลให้ทุกคนผมคืออาซิมทุกคนนี่นี่ผลสั้น นะครับอันนี้คือผลสั้นเอาไหมน่าจะเอาแหละทิ้งให้เขาก่อนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาหรือเปล่านะแต่ทิ้งไปให้ก่อนนะผมไม่ใช่ Diw tv ผมคือแอดอาซิมทุกคนโอเคทุกคนผมขอซูมอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวไปดูว่าจะเจอไหมนะ
Two thousand years later.
หลังจากสุ่มไปสุ่มมาทุกคนแม่งไม่เจอผลดีๆเลยนะฮะผมเจอแต่ผลแมวนะครับเออเดี๋ยวผมลองถามนะมีใครเอาผลแมวไหมนะฮะนี่มีใครเอาผลแมวไหมแอด <laughs> อาซิม แจกนะผมอาซิมแจก <laughs> โอ้แอดอาซิมบอกมาเป็นดงทิวแบบดิวทีวง Diw tv อะไรกันเล่าไม่มีผมแอดอาซิมเนี่ย you know me แอดอาซิมอยากได้ผลแสงเหรอฮะได้เลยไอดิวสนองบอกให้นะฮะ ได้ผลแสงหรือเจ้าอยากได้ผลแสงงั้นหรือเอาไปแอดมินเอามาให้นะครับไหนบอกซิว่าแอดหล่อนะฮะไหนบอกซินี่ไหนบอกซิแอดหล่อเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ไหนบอกซิแอดหล่อกุระไม่มีฮะกุระไม่มีครับหล่อมากๆเลยครับแอดสุดหล่อ เอ้ยบอกว่าไม่ใช่พี่ดิวน้องไม่ไม่ใช่พี่ดิวโอ้ยพี่ไม่ใช่พี่ดิวครับโอเคทุกคนเซิร์ฟนี้ก็ปั่นๆนะฮะเดี๋ยวเราลองไปอีกเซิร์ฟกันนะครับผมนะว่าจะเป็นยังไงกันนะผมเซิร์ฟนี้โคตรปั่นเลยทุกคนเซิร์ฟนี้ยังปั่นอะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปอีกเซิร์ฟกันนะผมรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้คนรู้จักผมค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะโอเคทุกคนเราไปอีกเซิร์ฟกันครับผมโอเคไปกันเลยโอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะฮะอุ้ยทำไมรู้สึกว่าคนมันแกงกันวะทุกคนดูดิเขาแกงกันนะครับเดี๋ยวผมบอกก่อนนะว่าผมเป็น แอดใครเก่งเจอกัน <laughs> นี่ผมเป็นแอดใครเก่งเจอกันเย้เย้ก็มาดิเอาดิเอ้ยเขาเก่งเหรอเก่งนี่หัวทุกคนหัวนะหัวมาดิกระบองแอดมินนะครับไปหาแกงผู้เล่นกันได้ยังไงฮะทำไมชอบแกงผู้เล่นบอกมาสิโอ้ยโอ้ยโอ้อาอันนี้ได้เล่นนะบอกเลยอันนี้ได้เล่นผมบอกให้ไอ้นี่ได้เล่นผมบอกให้เออทุกคนนี่คือผมไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาของมาเกรียนนะครับแต่ว่ามันมีคนที่มันเกรียนไล่เกรียนคนนะครับเออผมก็จะมาจัดการนะให้เด็กมันแบบว่าให้เด็กมันรู้นะครับว่าควรเก่งกับใครไม่ควรเก่งกับใครมันรู้กันนะครับ <laughs> เจี๊ย <laughs> ของแอด <laughs> เป็นไงมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอมึงก็มาดิมึงก็มาดิมึงก็มามึงก็มามึงเก่งแค่ไหนมาเก่งแค่ไหนมาเก่งแค่ไหนมามาจากไหนอะไรเอามาจากไหนอะไรเอามาจากไหนอะไรผมเป็นแอดผมเป็นแอดโป <laughs> อะไรผมเป็นแอดนะครับ ผมเป็นแอดอ่ะใครเก่งเออใครเก่งใครเก่งใครเก่งนะใครเก่งใครเก่งนะ ใครเก่งใครเก่งผมถามใครเก่งผมถามผมถามใครเก่งผมถามใครที่มันชอบไล่ฆ่าคนครับ ตอนนี้แอดอซิมมาหยุดแล้วเห็นไหมเนี่ยเออจะสุ่มโอเคโอเคคนนี้จะสุ่มผมไม่กวนครับนี่เดี๋ยวแอดกันนี่เดี๋ยวแอดคุ้มกันนี่ใครรังแกบอกเยลโล่เหมือนเป็นบอดี้การ์ดเหมือนเป็นการ์ด <laughs> โคตรรั่วทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเราไปเกาะอื่นก่อนนะโอเคครับเราจะมาดูนะครับว่าเซิร์ฟนี้มันจะสงบหรือเปล่านะแต่ดูจากทรงเมื่อกี้ก็ไม่น่าจะสงบแล้วล่ะครับ <laughs> โอเคทุกคนเราบินดูเรื่อยๆนะฮะโอเคผมก็อยากสุ่มผลแจกนะเว้ยทุกคนแต่ดวงผมมันไม่มีครับมันไม่มีกับการสุ่มนะฮะโอเคเอ้ยอันนี้มี skill เสือเขียวๆผมว่าต้องมีคนอยู่แน่เลยฮะหรือ skill มัน bug วะ ยังไงฮะมี คนอยู่อ่ะตกใจโอ้แม่งพุ่งมาโอ้ยเว่นะกูตกใจอื้อนี่คิงเหรอคิงเหรอคิงก็มาดิคิงรวยคิงรวยเหรอโอเคครับมาก่อนนี้นะดูที่มีคนไหมเออคนทุกคนผมแบบไม่ค่อยเห็นคนที่เขาฟาร์มกันเลยนะฮะส่วนมากจะเห็นแต่คนที่แบบว่าไปสุ่มผลนะก็ไม่รู้ว่าเอา ruby มาจากไหนนะก็ไม่เห็นแม่งฟาร์มกันเลย <laughs> เออเอา ruby มาจากไหนกันวะโอเคทุกคนเรากลับไปก่อนสุ่มผลนะฮะอ่าเดี๋ยวเราก็จะสุ่มนะครับเผื่อได้ของดีไว้ทุกคนเราจะแบบเอามังกรมังกรมาลงมาล่ออะไรเงี้ยฮะทุกคนเออผมจะสุ่มไปนะเผื่อได้ของดีนะโอ้โหเปิดมาเขียวของต้องของดีต้องมาแล้วโอเคยังไงเราก็สุ่มไปเรื่อยๆนะทุกคนนะเออสุ่มไปเรื่อยๆนะครับดูซิว่าเราจะได้ของดีๆเปล่าผมว่าไม่น่าได้ละครับไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เมื่อไหร่ผลดีๆจะมาวะแม่งมาแต่ผลแมวผลไรโอผลไรสาระน้องขอผลดีๆได้ไหมอ่ะโอ้เฮ้ยผลเกสซี่ออผลเกสซี่ออเอาไหมผลเกสเออ <laughs> หันมาผลเกสซี่ผลเกสซี่แค่ผลเกสซี่มีไหมผลเกสซี่มีใครเอาไหมครับ นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวผมกำนี่กำวีสองใครเอานี่ใครเอาเยสนี่ใครเอาอ่าเป็นไงเป็นไงแอดซิมไหนเอ็มพิมพ์ก่อนแอดซิมหล่อนี่ผมให้เขาพิมพ์ก่อนนะครับแอดหล่อ <laughs> ให้พิมพ์แอดหล่อก่อนนะครับใช้อำนาจในทางที่ถูกต้องนะฮะเออพิมพ์แอดหล่อนะครับใครพิมพ์ก่อนแอดหล่อแอดหล่อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ก่อนคนนี้พิมพ์ก่อนเออคนนี้พิมพ์ก่อนเอาไปเอาไปเออคนนั้นพิมพ์ก่อนนะครับเออพิมพ์ก่อนนะคนนั้นพิมพ์ก่อนก็ควรที่จะได้ไปนะครับทุกคนแล้วก็ผลแมวนะฮะผลแมวก็จะแจกเลยละกันนะครับผลแม่งกะโหลกกะลาปลากระป๋องเกินไปนะฮะ เออทิ้งไปเลยนะครับผมโอเคแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะผลโคตร noob เลยโอเคนะทุกคนก็ในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนครับอย่าดราม่ากันนะครับทุกคนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะครับแล้วตอนที่ผมเข้ามาแกงนี่ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะแกงเขาเนาะก็มันมีผู้เล่นเนี่ยที่ toxic นะครับหรือว่าไล่ฆ่าอยู่ผมก็เลยใช้พลังอาร์สมินนะผมในการจัดการมันไปนะทุกคนก็หวังว่าจะไม่ดราม่ากันเนาะไว้ทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะใครที่อยากให้มาทำอีกเนี่ยหรือปลอมตัวเป็นใครอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมจะปลอมเป็นคนกากผู้เล่นใหม่อะไรอย่างงี้ก็ลองบอกกันได้นะเดี๋ยวผมก็จะมาทำให้นะผมโอเคทุกคนก็สำหรับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม